อันนี้คือรุ่น Sassy ของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดกันถึงหนังนะ ให้ดูสีก่อนนะ อันนี้คือแบบแดงเชอรี่นะคะ อันนี้ก็คือ smoke gray นะคะ อันนี้ก็คือ jasmine rice นะคะ rice เหมือนแบบสีเม็ดข้าวอะนะคะ อันนี้สวยมาก แล้วก็อันนี้ก็คือสี black เลยนะคะ สีดำนั่นเองอะหนังแท้นะคะ นี่เป็นหนังแท้ cowhide อย่างดีนะคะ แล้วก็หนังเรียบ หลายคนบอกกลัวว่า เอ๊ะจะยับไหมใช่ไหมคะ นี่เดี๋ยวมดจะให้ดู คือเป็นแบบเหมือนจุดเด่นของร้านมดเลย คือมดอะชอบ texture อะไรที่มันแบบค่อนข้างยืดหยุ่นได้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ได้ นี่ออกมาก็คือไม่ยับนะคะ ไม่เป็นรอยนะคะ ตัวนี้เนี่ยพิเศษไปกว่านั้น คืออย่างเงี้ยมันไม่เป็นรอยนะคะ คือถ้าข่วนถ้าเกาอย่างเงี้ย มันจะไม่เป็นรอย แต่ว่าถ้าสมมุติโดนเล็บจิกกดทับอะไรอย่างเงี้ยทำแบบนี้นะคะ มันก็จะคืนตัวขึ้นมานะคะ รอยก็คือค่อยๆจางหายไป เน้นนะคะว่าค่อยๆจางลงนะคะ มันจะมีความยืดหยุ่นของมัน อันนี้คือพิเศษความพิเศษของหนังนะคะ แล้วก็ด้านในนะคะ ด้านในก็คือนี่ บุหนังนะคะ เป็นหนังคุณภาพดีมากๆแล้วนะคะ มีช่องตรงนี้ เห็นไหมเอ่ย แล้วก็มีซิป คืออันนี้ตอบโจทย์นะมดว่าคนที่แบบของเยอะ คือรุ่นนี้เนี่ยมดเลือกให้สายสะพายเนี่ยเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร original นะคะ ก็คือสามารถ คือด้วยความที่กระเป๋าเนี่ยทรงมันค่อนข้างที่จะเป็น original ด้วย ใช้งานง่ายนะคะ หยิบของง่ายนะคะ รวมไปถึงนี่เลย ของตกแต่งกระเป๋าเป็นพวงกุญแจเป็นที่ห้อยกุญแจนะคะ แถมให้ด้วยนะคะ นี่เลย ราคาอยู่ที่ 2,890 บาท มี 4 สีนะคะ ยังไงก็ลองมาถามได้นะคะตอนนี้